เข้าสวนกับยายบ่จ้า มาเข้าสวนนำกันเด้อ แต่เช้า มันจั่งอีบ่ฮ้อน งานของยายกะนี่ล่ะ ตัดออกจ้ะ อันใดมันพอตัดแล้วก็ตัด ให้ดอกใหม่มันขึ้นมา งามๆ ก็ได้กาแฟถ้วยหนึ่งพี่น้อง <laughs> เดินกินกาแฟไป ตัดอันดอกกุหลาบแห้งทิ้งไป นี่จ้ะพี่น้องค่ะ นี่ต้นนี้แห้งหลาย เบิ่งเด้อ นี่ แห้งหลาย ย้ายไป ย้ายไปนำดอก ยายอิงก็ย้ายไปนี่ค่ะ ตัดออกจั่งซี้ล่ะ นี่ มันแห้ง ตัดออกก่อน อันใดพอตัดก็ตัด อันใดยังบ่ทันได้พอตัดก็บ่ทันตัด เดี๋ยวจั่งมาแต่งกิ่งเขาใหม่ช่วงเดือนตุลา ให้ดอกเขาเบิดแล้ว ยายอิงก็สิแต่งกิ่งเขาใหม่ค่ะ เพื่อให้เขา ต้นเขาสมบูรณ์ เนี่ย ตัดออกนะพี่น้อง พุ้นน่ะ มันโรยละ อันเขาเป็นก้อนเนี่ย กินกาแฟไปพร้อมเด้อ มีความสุขคักบ่ยายอิง อุ้ย เขาอยู่ได้เป็นเดือนเด้ค่ะนี่ เอาไปเอามายายอิงว่าอยู่ได้เป็นเดือนแล้วค่ะเนี่ย ดอกต้นอันจัสมินาของยายอิงเนี่ย แต่ว่ายายอิงสิปลูกไปพู้นล่ะบัดนี้ เอาต้นอันนั้นออกแล้ว นี่จ้ะ นี่ก็ปล่อยให้เขาเลื้อยไป ปีหน้าเขาก็เลื้อยไปฮอดพุ้นละ กิจวัตรประจำวันของยายอิง <laughs> อยู่กับของสวยๆ งามๆ ไปเบิ่งอันนี้ลูก โอ้ย ตัดออกซะ ไม่เสียดาย ตัดออกเลย ตัดเลยจ้า นี่ก็ตัดเลยค่ะ นี่ก็ตัดเลยนะจ๊ะ ตัดแบบนี้ อันใดที่เขายังบ่ทันได้ร่วง ยายก็ยังบ่ทันได้ตัดเด้ อันใดที่แห้งแล้ว ยายก็ตัดออก สิค่ะ มีอยู่หลายต้นอยู่ค่ะ ที่จะต้องไปตัด นี่พี่น้อง เขาก็ยังงามอยู่เนาะ เนี่ยกิจวัตรประจำวันของยาย แล้วยายก็ เมื่อวานนี้ยายขนต้นไม้เสร็จเรียบร้อยละ ไอ้ขนเศษใบไม้แห้งนะคะ ที่ตัดออกฮั้วนะ ขนเสร็จเรียบร้อย บัดนี้ยายอิงกะสิได้รีดผ้าได้มื้อนี้ ผ้าหลายหลายพี่น้องเอ้ย ก็เลยว่ามาเฮ็ดงานข้างนอกในสวนก่อนเถาะ ก่อนมันฮ้อนๆ แล้วค่อยไปเฮ็ดอยู่ในบ้านซั้นเด้ เบิ่งบ้านก็ฮกอึ้งตึ้ง งานบ้านแล้วบ่เป็น งานสวนแล้วบ่เป็นจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ล่ะชีวิตประจำวันของยาย อยู่กับความสวยความงามของดอกไม้ที่ยายปลูก ก็ส่งความสุขไปให้กันเด้อพี่น้องเด้อ หอมหอม หอมคัก หอมชื่นใจ ปลูกแล้วก็ได้ชื่นชมนี่แหละจ้ะเนี่ย นี่คือยายอิงนี่ล่ะ คันยายอิงกลับบ้าน ยายอิงสิไปปลูกอีกแบบหนึ่ง ว่ายายอิงสิพยายามหาเอา ลองไปปลูกเบิ่ง ยายอิงสิตอนกิ่งปักชำ แล้วก็ปักชำเบิ่ง แล้วก็สิเอากลับไปปลูกเมืองไทย มันอิติดบ่ คันติดก็สิได้แจกพี่แจกน้องล่ะค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวมาพ้อกันในคลิปใหม่เนาะจ้ะเนาะ ทักทายกันจ้า